เจริญรุ่งเรืองนะเบอร์หนึ่งบุ้งอย่าลืมนะฮะ
ตอนนี้ถึงวาระที่เราจะต้องเลือกประธานชมรมใหม่แล้วนะคะ และคงได้ได้ฟังการหาเสียงกับจากบุ้งกับทัชชัยแล้ว เออเรามาลงคะแนนเสียงกันเลยดีไหมคะ
นี่นะคะบัตรลงคะแนนค่ะ
เอามาใบหนึ่ง โหขอหน่อย ขอหน่อย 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 ขอนิดขอนิด ไม่ถึง ไม่ถึง อด
พี่เขาซี
อด ขอหน่อย
ส่งไปเลย
สวัสดีจ้ะหลานๆนะกลับมาแล้ว สวัสดี หลานๆสวัสดีจ้ะหลานๆนะชายคนดีกลับมาแล้ว
อ้าว
อ้าวสวัสดี
นั่นเดือสวัสดีฮะ ยังไม่มืดเลยทำไมกลับบ้านเร็วจังฮะ
เอ๊ะนี่หลานๆฉันหายไปไหนหมดเนี่ย
อ๋อ คือวันนี้ก็กลับเย็นหน่อยฮะ เห็นเขาว่ามีเลือกตั้งประธานชมรม มุ่งสมัครด้วยนะฮะ
บุ้งเหรอ เอาบุ้งสมัครประธานชมรมเหรอเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีใครบอกฉันล่ะ เอ๊ะแล้วแล้วยังไงกันเนี่ยแล้วไม่เห็นมีใครโทรมาแล้วแล้วจะชนะหรือเปล่าเนี่ยอะไรยังไงกัน
สิบสองบุ้งค่ะ เอาอีกแล้วสิบสามบุ้ง เอาอีกแล้ว หนึ่งทัชชัย สิบสิบสี่บุ้ง โอ้ย สิบห้าบุ้ง เอาอีกแล้วแล้ว
นี่นี่ได้
สองทัชชัย
สองคน
สิบหกบุ้ง
อันนี้
เอ๊ะ
พอพอเถอะ ยังไงเราก็แพ้อยู่แล้วพวกผู้หญิงกับซูเอียบุ้งแง่แง่
พอไม่ได้หรอก พอไม่ได้หรอกเหลืออีกแค่ห้าใบเอง แล้วเธอก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าเราไม่มีการซูเอียกัน
สิบเจ็ดบุ้ง สิบแปดบุ้งแหย่แล้ว สิบเก้าบุ้ง โอ้โห ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบบุ้ง โอ้ย ยี่สิบ บุ้งอีกป่ะล่ะ
บุ้ง
โอ้โห
ค่ะยี่สิบเอ็ดก็บุ้งแสดงว่า
คนเลยนะโอ้โห
ทัฟฟี่แล้วอย่าลืม
แสดงว่าเสียงส่วนใหญ่ข้างนี้ให้บุ้ง ยี่สิบเอ็ดต่อสอง เราได้บุ้งเป็นประธานชมรมคนใหม่ค่ะ
ยอดเลย
ยอดอะไร
เออผมมีลางสังหรณ์ว่า บุ้งนะฮะจะต้องได้รับเลือกเป็นประธานชมรมดนตรีแน่ๆเลยฮะน้าเดือ
โอ้ยนี่มัน <laughs> นี่มันหกโมงจะครึ่งแล้วขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะนะ ยังไม่กลับมาเลย ไอ้แก้วแกตั้งตั้งทำไมเนี่ยฮะยังไม่มีใครกลับมาสักคนเนี่ยรีบตั้งมาถึงไหนกัน
เดี๋ยวก็มาแล้วฮะน้าเดืออีกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะ
แกรู้ได้ไง ลางสังหรณ์นี่ก็ดิฮะ
ก็นอนนะ
รู้สึกบ่อยจังนะ
จ้าเอ๋ ทายสิคะว่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้น
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ขอแนะนำให้รู้จักกับประธานชมรมดนตรีคนใหม่ไฟแรงสูงบุ้งค่ะ
ยอดเลย
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยหลานนะ
ขอโทษนะครับคุณมาเดือดดาวเรือง ผมเนี่ยบุ้งนะครับ เป็นประธานชมรมดนตรีคนใหม่ ในปีการศึกษานี่แหละฮะน้าเดือยอดไหมฮะ
ยอดมากยอดมากท่านประธานชมรมครับ เอ่อเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับท่านประธานชมรม ผมขอเชิญท่านประธานไปรับประทานอาหารเราแล้วก็ขอเชิญพี่สาวท่านประธานโดยคนแล้วก็ น้าสุดหล่อของท่านประธาน ก็ขอเชิญพี่สาวท่านประธานโดยคนแล้วก็ น้าสุดหล่อของท่านประธาน นะฮะเพราะว่าตอนนี้น้าสุดหล่อคนเนี้ย <coughs> น้าหิวแล้วลุยเลย <laughs> ข้าวหมูข้าวหมูมีแต่หมูนั่นเลย
ฉลองประธานใหม่ฮะ
นี่เจะนอนแก้ว แกรู้ไหมว่าหลานๆฉันหายไปไหนกันหมดเนี่ยฮะ
ไปกันหมดแล้วครับ
ไปกันหมดแล้ว
ฮะ
นี่มันเพิ่งเจ็ดโมงเช้าเองนะ เออยังไงกันเนี่ยแล้วฉันอุตส่าห์ตื่นแต่เช้านะหนอนแก้วเพื่อที่จะเพื่อที่จะไปส่งเจ้าบุ้งประธานชมรมของเรานะที่โรงเรียนซะหน่อยไม่ไปกันหมดซะละ
ฮะเขาไปบ้านคุณอาแน่งน้อยกันนะฮะ
ไปทำไมบ้านคุณอาแน่งน้อย
เห็นบุ้งบอกว่าจะไปปรึกษาเรื่องอะไรหาเงินเข้าชมรมนะฮะ
ปรึกษาเรื่องหาเงินเข้าชมรม แล้วปรึกษาคุณอาแน่งน้อยทำไมอ่ะ
ตราทำรายการเหรอ นี่ อาว่ามันดูซึมๆยังไงก็ไม่รู้นะ มันไม่เห็นจะดึงดูดใจคนเลยอะ เออ แต่ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรนี่ มันมันก็ดีเหมือนกันน่ะ
แต่เราอยากให้คุณอาเน่งน้อยช่วยจริงๆนะคะ ช่วยให้มันจะดึงดูดใจคนนะคะ
แหมแด้ไอรายการการกุศลแบบนี้นะมันลำบากที่จะดึงดูดใจคนนะเข้าใจไหมมันคนมันไม่ค่อยสนใจกันอะ
ถึงยังไม่ได้เงินนะฮะก็ได้ความสบายใจฮะแล้วที่โรงเรียนบุ้งนะฮะก็จะรู้จักคุณอาน้อยๆฮะแล้วอีกอย่างหนึ่ง น้องอะฮะก็เพิ่งจะภาคภูมิใจมากเลยฮะ
เออจริงสิ แหมพูดถูกใช่ลืมนึกไปงั้นอาช่วยคิดดีกว่าเอางี้นะเป็นว่าเราจัดรายการใช่ไหมเป็นดนตรีหนึ่งชั่วโมงชื่อว่าเพลินเพลงกับน้องหนูดีไหมแล้วก็ เราก็หาให้เงินเนี่ยให้เขาให้เงินตามแต่ศรัทธาแล้วเราก็เอาเงินนี้แหละไปช่วยค่าอาหารกลางวันเด็กที่ยากจนไงใช่ไหมมันได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็สนุกด้วยแล้วผู้ปกครองที่เขามาเนี่ยเขาก็ต้องให้เงินเรามากๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเราก็สบายสิรับเงินไป เดี๋ยว แล้วว่าแต่ว่าไอ้วงดนตรีของเราเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง
อ๋อวงดนตรีเหรอฮะ
อืม
ก็เล่นพวกเพลงไทยได้ฮะ
เหรอ
เพลงไทยเดิมอะฮะ
ว้ายอย่างนี้เอาว่าไม่ดีไม่น่าสนใจอ่ะมันน่าจะเป็นเพลงที่มันคึกคักอย่างเพลงเด็กๆเด็กๆที่เราร้องกันเองเล่นกันเองแต่งกันเองอย่างนี้ดีกว่านะหรือแด้ว่าไงหืมแล้วเราทำอะไรได้บ้างแด้ฮะช่วยๆกันอ่ะ
อ๋อพี่แด้เหรอลำไทยได้ลำไทยเก่งเลย
โอ้โหก็ดีสิดีหลายอย่างแล้วเห็นไหมมีวงดนตรีเอ่ยมีรำไทยเอ่ยอุ้ยสนุกสนานกันตั้งหลายอย่างเราก็ขายบัตรไปด้วยขายขนมไปด้วย
หน่อยหน้า
ได้เงินหลายต่อใช่แล้วเนี่ย
เสร็จ กลับบ้าน ฮัลโหลครับมาเดือดาวเรืองพูดครับ อ๋อท่านประธานเหรอ <laughs> ว่าไง อ้าวทำไมเหรอ ไม่น้าก็กำลังจะกลับบ้านอยู่นี่แหละ อ๋อ จะกลับดึกเหรอ เอ๊ะแล้วพี่แด้อะ อ๋อพี่แด้ก็อยู่ด้วยกันเหรอ อ้าว แล้วว่าไง อ๋อไม่ต้องให้น้ารอใช่ไหม เออเราจะให้หนอนแก้วทำข้าวเผื่อไว้ป่ะ ให้รอไว้ป่ะอ๋อบอกหนอนแก้วแล้วเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จะกลับดึกสักกี่โมงก่อนนะไปรับก็ได้นะไม่เป็นไรหรอก อ๋อมีเพื่อนมาส่งแล้วเหรอ อ่าอ่าอ่า ก็คงคงได้มั้งอ่าอ่าโอเคตกลง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุ้ง อ้าว วางหูซะละ <sighs> หลานเรา โหนี่ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตาเลย อะไร
น้าเดือครับวันนี้มีการซ้อมรายการชมรมกลับดึกหน่อยนะครับบุ้งแด้ด้วยค่ะ
แก้ว แก้ว เจ้าแก้ว
ครับน้าเดือ
นี่หลานฉันไม่กลับมากินข้าวบ้านกี่วันนั้นเนี่ย
สี่วันแล้วฮะน้าเดือ อ๋อแต่มีวันหนึ่งกลับมาตอนเย็นแล้วก็ออกรีบออกไปฮะ
เอ๊ะยังไงกันเนี่ยนี่แกรู้ไหมเขาทำอะไรกันมั่งเนี่ยฮะ
เอ้ยก็เรื่องของเด็กๆนะฮะก็บุ้งก็ทำกิจกรรมเลยว่าต้องยุ่งนะฮะ
กิจกรรมกิจกรรมอะไรทำไมมันยุ่งวุ่นวายนักลาออกซะดีไม่ได้ให้ประธานประเทินเนี่ย
เห็นว่าเขาจะหาเงินช่วยอาพิมลนะฮะ
อ้าวเหรอ
ฮะแต่ รายละเอียดผมไม่ค่อยรู้นะฮะ ผมก็เลยปล่อยให้เด็กๆทำกันเองดูบ้างฮะ
โอ้แล้วจะทำกันไหวเลยจะบุ้งยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเท่าไหร่
อ้าวสวัสดีจ้าหนันแก้วสวัสดีพ่อมาเดือแล้วนี่แด้กับบุ้งเขาไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋อไม่อยู่ครับ
อ๋อรู้แล้วอย่างนั้นก็คงไปซ้อมดนตรีกับรำไทยละสิแหมก็นึกว่าจะมาพูดกันเรื่องอาหารการกินก็เลยไม่ต้องรู้เรื่องกันแล้วไม่ต้อง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณน้อยเดี๋ยว มันมันยังไงกันครับมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
อะไรนะ
อ๋อก็ไม่รู้หรอกคุณประเดชว่าที่โรงเรียนเขามีงานมีดนตรีไงแล้วก็เชิญผู้ปกครองไปงานส่วนพี่นี่ก็รับภาระเรื่องออกร้านทำอาหารระหว่างแสดง
คุณนางน้อยเหรอครับ
อ่ะก็พี่สิจะใครล่ะ จริงนะพ่อมาเดือบางครั้งคนเรามันก็ต้องทำงานบ้างใช่ไหมเพื่อความสบายใจของเราอะ เออเอางี้แล้วกันพี่ฝากรายการอาหารไว้ให้เด็กๆเขาด้วยแล้วกันนะแล้วยังไงให้เขามาพูดกับพี่อีกทีนะไปละ
ทำไมเขาไม่บอกฉันสักคำเลยนะนนแก้ว
พี่แด้ยังไงยังไงนะเราก็ต้องได้ แบบบัตรราคาละสิบห้าบาทใช่ไหมที่นั่งก็ร้อยที่ก็เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่แด้ อืมพี่แด้ว่าเยอะเนี่ย
อืม ก็เยอะนะ แล้วยังมีเงินค่าขายขนมอีกนะบุ้ง
อ๋อหลานๆน้ำไม่ได้รบกวนนะจ๊ะเอ่อคืออย่างนี้คือคุณอาแน่งน้อยเขาฝากรายการอาหารมาให้
หุยยอดเลยคุณอานิ่งนะนี่เฉียบขาดจริงเลย
เอ่อ ได้ข่าวแว่วๆมานะ ว่าชมรม ดนตรีนี่จะจัดการแสดงขึ้นใช่ไหม
ใช่นะเดือวันเสาร์เนี่ยฮะนะเดือเข้าฟรีก็ได้ฮะเออในฐานะ สมาชิกกิตติมศักดิ์ฮะ แต่นะเดือก็ต้องแบบบริจาคเขาบ้างนะฮะนะเดือ
โอ้ยแน่นอนแน่นอนเออแล้วจะมีอะไรให้สมาชิกกิตติมศักดิ์ช่วยบ้างไหม
ก็ให้กำลังใจฮะแหมนะเดือให้ยุ่งมากเลย
เออ <laughs> น้าหมายความว่า บางทีน้าช่วยแต่งเพลงให้ก็ได้นะสำหรับการแสดงคราวนี้เพราะตอนนี้น้ากำลังว่างๆอยู่
ไม่ต้องแล้วค่ะน้าเดือ บุ้งเขาแต่งไว้เพลงแล้วนะคะ ชื่อเพลง อะไรน้ำค้าง
เอ๊ะแย่ไหนบอกว่าปิดความลับไง
อืม อืมลืมไปอ่ะ
เอ่อ ถ้างั้น ถ้างั้นนะน้าก็อาจจะช่วยอะไรค่อยๆเกลาให้ก็ได้นะเพลงที่แต่งขึ้นมา เอ้ยอย่านอนดึกมากนะจ๊ะเอ่อ ไงนะทำงานอยู่ข้างล่างนะ เอ่อมีปัญหาอะไรแต่งเพลงไม่ออกอะไรยังไงก็ ก็เรียกนะได้นะนะ นะอยู่ข้างล่างเลยนะจ๊ะ นะไปนะ มีอะไรอีกไหม
บุ้ง พี่ว่าน้าเดืออยากช่วยเราจริงๆเลยนะ
แต่งานเนี้ยนะเราควรจะลุยถึงที่สุดอะเพราะว่า เราอะโตแล้วนะ
ตกลง แต่พี่กลัวว่าน้าเดือจะเสียใจเท่านั้นแหละ
ไม่หรอกนะ นะเดือคงไม่เสียใจอะ
เหงา ใจ เหงา จริง ก่อนเคยเห็นหน้า กลับมาถูกทอดทิ้ง หน้าชายคนดีถูกทอดทิ้ง เหงา ใจ เหงา ใจ
เออคุณมาเดือ
<laughs> สวัสดีครับครูอาสา ยังไม่กลับเลยครับ
ยังไม่กลับค่ะมาดูเด็กซ้อมหน่อยค่ะดนตรีนะคะ
อ๋องั้นงั้นคงดึกสิครับ
ค่ะคงดึกหน่อยค่ะแม้แต่น่าภูมิใจแทนคุณมาเดือนะคะเพราะงานที่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เพราะบุ้งเท่านั้นแกเอางานเอาการดีจังเลยค่ะมีการเป็นระเบียบเรียบร้อยงานก็แข็งแรงดีค่ะแข็งขันดีมากนะคะ
ผมผมก็ภูมิใจมากครับที่
ค่ะ คุณจะไปดูแกซ้อมบ้างไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ครับผมพอดี <laughs> พอดีคิดว่าแกคงจะหิวก็เลย ซื้อของมาฝากแกนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่หรอกครับ
ค่ะ จะไปดูไหมล่ะคะ
ไม่ไม่นะครับผมต้องกลับฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นผมฝากคุณครูอาสาไปเลยแล้วกันนะฮะ
ไม่เปลี่ยนใจเหรอคะ
ไม่หรอกฮะ ก็โตๆกันแล้ว นะฮะ เด็กก็เริ่มโตขึ้นแล้วก็ผมคิดว่า แกควรจะมีทิศทางของแกเอง
งั้นดิฉันต้องขอตัวไปดูแกซ้อมหน่อยนะคะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก็เล่นเพลงผสมดุสิตนะอย่าลืมนะนี่ที่เสียงไว้ก่อนนะ แย่ รำเสร็จแล้วเหรอคะเนี่ย
อืมวันนี้สองเที่ยวแล้วนะ เชื่อฝีมือ
จริงนะอย่าลืมเสร็จทุกคนหรือยัง เสร็จแล้วใช่ไหมเอาเริ่มนะสามสี่
สวัสดีจ้ะเด็กๆอย่าซ้อมกันหนักนะจ๊ะออมแรงไว้วันวันวันงานบ้าง เออนี่บุ้งแด้ น้าชายเอาผลไม้มาฝากนะจ๊ะ
น้ำเดือเหรอ
จ้าเห็นยืนรออยู่ข้างนอกน่ะ
อ้าวพี่แย่ไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยคุณซ้อมเลยนะดีๆนะบุ้งไปก่อนนะ
อาครูไปนะจ๊ะซ้อมกันต่อกันแล้วกัน
เอานะสามสี่
น้าเดือน้าเดือ
อ่ะปุ้งทำไมออกมาล่ะทำไม เดี๋ยวก็ไม่เสียงานแย่หรอกเหรอ
ให้ให้พี่แด้คุมมาแล้วฮะ
ความจริงน้าไม่ควรมานะแต่ น้าก็อดเป็นห่วงไม่ได้
บุ้ง บุ้งอยากให้น้าเดือเชื่อใจบุ้งอะฮะ แล้วก็แบบ บุ้งอยากให้น้าเดือรู้ว่าบุ้งโตแล้วอะฮะ บุ้งไม่อยากจะกวนน้าเดือเลยฮะอยากให้น้าเดือเชื่อใจจริงๆนะ
วันเสาร์นี้นาจะคอยดูนะบุ้งนะขอให้ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ
เป็นกำลังใจนะฮะ
เต็มที่นะเรา
แน่นอนเลยฮะน้าเดือ เอาละครับต่อไปก็ทางชมรมดนตรีนะครับใคร่ขอเชิญชมการแสดงดนตรีเพื่อเป็นทุนในการแบบ อาหารกลางวันนะครับของโรงเรียนพิมลพัฒนาครับเชิญเลยครับ
ก็มีวิถีชีวิตของตนเอง แต่นั้นก็ต้องอาศัยใจที่สงบแล้วก็มีสุขที่จะก้าวต่อไปข้างหัวหน้า